คุณราศีเมษครับในการทำนายดวงชะตาคุณในวันนี้นะครับผมตั้งจิตอธิษฐานนะครับถึงท่านแม่กาลีนะครับพระแม่กาลีผู้มีบุญญาบารมีมีอำนาจวาสนามากมายเนี่ยนะครับขอพระแม่ช่วยเปิดดวงชะตาคุณราศีเมษนะครับประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ผมเห็นอย่างแจ่มแจ้งและก็ชัดเจนมากๆนะครับ คุณราศีเมษครับก่อนจะไปดูดวงชะตาคุณในเดือนนี้นะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์งานสักนิดนะครับเพราะนอกจากผมจะเป็นพ่อหมอมืออาชีพแล้วนะครับผมก็ยังเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์มืออาชีพอีกด้วยผมให้บริการฝากขายบ้านที่ดินคอนโดหรืออสังหาริมทรัพย์อื่นๆนะครับในเขตกรุงเทพมหานครนะครับสนใจใช้บริการผมก็สามารถติดต่อได้ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับโอเคคุณราศีเมษไปดูดวงชะตาคุณในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันเลยนะครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับคุณราศีเมษ ก่อนหน้านี้นะผมพยากรณ์ครึ่งปีนะครับผมบอกคุณว่าในเดือนกันยายนนี้นะครับอยู่เงียบๆคนเดียวดีที่สุดนะครับก็ยังยืนยันเช่นนั้นอยู่นะครับเพราะว่าอะไรนะครับ ไพ่เนี่ยนะครับมันดูแล้ว เรื่องราวต่างๆที่มันจะมีเรื่องทุกๆร้อนๆที่เข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยนะครับมันมาจากบุคคลภายนอกทั้งนั้นเลยนะครับบุคคลภายนอกยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับเพียงแต่แนะนำอย่างนี้นะครับยืนยันว่าถ้าช่วงนี้อยากจะไปไหนนะครับจะไปกินข้งกินข้าวตรงนั้นตรงนี้ไปคนเดียวดีที่สุดนะครับไปอยากไปดูหนังฟังเพลงไปคนเดียวนะครับใช้เวลาคนเดียวดีกว่านะครับปัญหาจะไม่ได้เข้ามานะครับเรื่องหน้าที่การงานก็เหมือนกันนะครับหน้าที่การงานคุณอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับมีความเจริญก้าวหน้าเพียงแต่ว่ามันจะมีคนเข้ามาวอลแวร์นะมันจะมีวเข้ามาวอลแวร์กะเซาะกะแซะที่จริงมันก็ไม่ได้ทำอันตรายมากมายเพียงแต่มันน่ารำคาญอ่ะน่ารำคาญมากๆนะครับนะครับถ้าทำงานตอนนี้ก็ทำงานคนเดียวก้มหน้าก้มหน้าก้มตาทำไปนะครับดีที่สุดเลยนะครับส่วนเรื่องเงินเงินทองนะครับเงินเงินทองก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเช่นเดียวกันนะครับเงินเงินทองทองคุณก็มีกินมีเก็บนะครับแล้วก็มีโอกาสจะเก็บได้มากขึ้นด้วยเพียงแต่ว่านะครับให้ระวังนะครับระวังเลยต้องเตือนกันเลยนะครับหนึ่งอย่าให้ใครยืมเงินอย่าให้ใครยืมเงินนะครับเด็ดขาดนะครับยืมเงินแล้วไม่ได้คืนนะครับยืนยันเลยไม่ได้คืนสองก็คือนะครับเออประเภทแบบก็จะซื้อบ้านซื้อรถอ่ะเอาคุณไปค้ำอย่าเด็ดขาดเลยนะครับไม่อยากซวยจากคนอื่นนะครับก็อย่านะครับใครมายืมตรงยืมตังก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับทำงานทำการไปกลับบ้านนะครับไปเที่ยวกินอะไรของหาความสำราญส่วนตัวอย่ายุ่งเรื่องคนอื่นนะครับไม่ใช่บ้านเราไม่ใช่รถเรานะครับส่วนเรื่องความรักนะครับความรักคนมีคู่ก็ เดือนนี้ก็ต้องบอกนะครับคุณก็รักคู่คู่รักคู่ครองคู่สมรสคุณมากๆเลยเพียงแต่ว่าเดือนนี้เขารู้สึกหมกมุ่นกับเรื่องการทำงานเขานะทำงานเอ่ยหาเงินหาทองเอ่ยเขาไม่ค่อยมีเวลากับคุณนะครับแล้วที่สำคัญอาจจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นนะครับก็ใจเย็นนะครับถ้าแบบอย่างที่บอกเนาะถ้าเขาไม่ว่างจะไปกับเราเนี่ยเราก็ไปคนเดียวนะครับไปกินข้าวคนเดียวไปดูหนังฟังเพลงทำคงทำคลิปอะไรก็แล้วแต่นะครับทำคนเดียวนะครับอย่างที่บอกนะย้ำเลยเดือนนี้ทำคนเดียวดีที่สุดนะครับอย่าไปคิดเรื่องคนอื่นนะครับจะปลอดโปร่งโล่งสบายส่วนความรักความรักคนโสดก็เช่นเดียวกันนะครับดูแล้ว ไอ้ที่เข้ามาเนี่ยกะเลกะล่าทั้งนั้นเลยนะครับหนึ่งก็คือนะครับประสงค์ต่อทรัพย์นะครับไม่ได้ประสงค์ต่อ ไม่ใช่ว่าคุณหน้าตาดีนะครับหรือนะครับถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็ประสงค์เนื้อประสงค์ตัวด้วยนะครับแล้วก็มีประเภทไอ้พ่อม่ายอกหักหรือคนอกหักเข้ามาเนี่ยดูแล้วเออผมว่านะคนโสดเดือนนี้อยู่คนเดียวดีที่สุดครับ สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตมาแนะนำทาวน์เฮาส์สามชั้นบนถนนนวลจันทร์รามอินทรากรุงเทพมหานครนะครับทาวน์เฮาส์ที่เห็นในรูปนี้นะครับตั้งอยู่ในหมู่บ้านไดมอนด์แกรนด์วิวนะครับติดถนนนวลจันทร์เลยนะครับสภาพก็เป็นบ้านทาวน์โฮมนะครับสามชั้นสี่ห้องนอนสี่ห้องน้ำเนื้อที่โดยรวมก็ยี่สิบสี่ตารางวานะครับพื้นที่ใช้สอยก็หนึ่งร้อยแปดสิบตารางเมตรนะครับหน้าบ้านเนี่ยกว้างหกเมตรเลยนะครับจอดรถได้สองคันนะครับสภาพบ้านโดยทั่วไปก็ถือว่ายังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆเลยนะครับถึงผ่านถึงแม้ว่าจะผ่านอายุการใช้งานมาพอสมควรแล้วก็ตามเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกนะครับหมู่บ้านไดมอนด์แกรนด์วิวเนี่ยนะครับรปภเนี่ยนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับมีสวนสาธารณะกลางหมู่บ้านด้วยนะครับแถมมีนะครับรอบรอบหมู่บ้านเลยนะครับมี ซี ซี ที วี รอบหมู่บ้านเลยนะครับตัวหมู่บ้านเองเนี่ยนะครับอย่างที่บอกนะครับติดถนนใหญ่นวลจันทร์รามอินทราเลยนะครับจะเดินทางไปไหนก็สะดวกนะครับตรงข้ามหมู่บ้านเนี่ยนะครับก็เป็นตลาดโพสุวรรณนะครับและตรงข้ามเยื้องๆไปสักนิดนึงนะครับก็เป็นเซเว่นนะครับและเป็นเซเว่นสาขาใหญ่ด้วยนะครับสนใจนะครับดูรูปแล้วสนใจทาวน์เฮาส์หลังนี้นะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับและย้ำนิดนึงนะครับทาวน์เฮาส์หลังนี้เจ้าของขายเองครับ